ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอ โครงการสร้างสื่อปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้สู่อาชีพทางด้านดนตรีไทยให้กับผู้พิการทางสายตา โน้ตเพลงการบรรเลงฆ้องวงเล็ก เพลงลาวเสี่ยงเทียน โดยคุณครูชัยยะทางมีศรีผู้เชี่ยวชาญด้านดุริยางคศิลป์กรมศิลปากร ก่อนที่เราจะไปร้องโน้ตพร้อมๆกัน เรามาฟังประวัติเพลงกันก่อนนะคะ เพลงลาวเสี่ยงเทียน อัตราสองชั้น ประเภทหน้าทับลาว เทียบเท่าหน้าทับสองไม้ มีท่อนเดียว หลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง ได้นำมาแต่งขยายเป็นอัตราจังหวะสามชั้น โดยทางเปลี่ยนเป็นเสมือนท่อนสองไว้ด้วย พร้อมทั้งตัดลงเป็นชั้นเดียว ครบเป็นเพลงเถา เมื่อพุทธศักราช 2476 ต่อมาท่านได้ทำทางเปลี่ยนของท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองให้แปลกใหม่ออกไปอีก โดยบรรเลงต่อกันเป็นเสมือนท่อนที่สามและท่อนที่สี่เฉพาะอัตราสามชั้นและอัตราสองชั้น ส่วนชั้นเดียวมีเพียงสองท่อนเหมือนเดิม
โน้ตเพลงลาวเสี่ยงเทียน ท่อนที่ 1 บรรทัดที่ 1 ลาลาลาโดซอนฟามีเลซอนซอน บรรทัดที่ 2 ลาลาลาโดซอนฟามีเลซอนซอน บรรทัดที่ 3 ลาซอนมีซอนเลมีซอนโดเลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด บรรทัดที่ 4 มีเลโดมี เลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด ท่อนที่ 2 บรรทัดที่ 1 ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอน ซอนลาซอนมีเลโดเล บรรทัดที่ 2 ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอน ซอนลาซอนมีเลโดเล บรรทัดที่ 3 มีเลโดเลมีโดเลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด บรรทัดที่ 4 มีเลโดมีโดเลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด
ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ